นี่ครับพี่น้องมื้อนี้ มาจกถ่านเนาะครับเนาะผม มาจกถ่านนะครับผมเผาถ่าน นี่ครับพาที่พาไปเบิ่งเตาครับเตาน้อยๆนึงครับผม ไปไปเบิ่งถ่าน ไปเบิ่งเตากัน เบิ่งฮอดเตาแล้วพี่น้อง เตาถ่านเนาะครับนี่ก็ที่ปลูกผักเนาะครับรอบๆปลูกผัก มันก็ยังบกขึ้นครับผม เตาถ่านเนาะครับเนาะ เย็นแล้วก็ถึงเวลาก็ ถึงเวลาสิได้ เจาะแล้วครับผมขุดถ่าน เป็นบันไดขึ้นเนาะครับ ต้นบักพริกเนาะครับเนาะ บ้านสวนครับบรรยากาศบ้านสวน ตาล นี่ อันนี้ก็ พอเพิ่น บรรจุไว้ ได้ พอได้ใส่ครับบ่ได้เห็ดขายนะครับเห็ดพอได้ใส่ เต่าตัวนี้ พอได้ใส่ครับ ก็เหลือทำนี้เดี๋ยวพยายามเผาให้มันหมดครับจะได้เกลี่ยดินกบ โอเคครับ เจาะถ่านแล้วเจาะเตาแล้ว นี่ครับบรรยากาศ โอเค ฟืน โยก ได้ประมาณสิบกว่ากระสอบนี่แหละนี่ครับ เผาหลายรอบครับสองสามรอบ แล้ว จุแพ็คใส่กระสอบไว้ โอเคครับเดี๋ยวสิมาเจาะก่อนครับ เจาะนะครับผม เจาะแล้ว เบิ่งกันครับถ่านมันสิใหม่หมดบ่ นะครับผม เย็นนะบ่ เย็นแล้วบ่
ฮ้อน
อืม
ไฟ ไฟได้นี่ฮะ
ไฟได้ ยังโอ้ยมันยังบ่มอดครับผม
โอ้ย ตายตาย
มันยังเป็นควันอยู่ อ่า
โอ้ย
ยังเป็นควันอยู่ครับยังจกบ่ได้เด้อครับผม
โอ้ย
มันร้อนครับ ลงบ่ได้แล้วครับปิดต้องปิดไว้แล้ว อืม ดินโปะใหม่ <laughs> ว่าแล้วเจ้าจะฟ้าวเจ้าบ่ต้องเจ้าเจ้าบ่ได้เร่งใส่เนาะโอเคครับผมมันเจาะบ่ได้เนาะ ฟ้าวครับผมมัน ยังนั่นก็ ต้องปิดไว้ก่อนครับผมยังบ่เย็นครับผมเตาถ่านยังบ่เย็นก็ต้องได้ปิดไว้ก่อนครับ ยังจกบ่ได้ อืม มันก็ต้องปิดไว้ก่อนครับ แล้วครับอีกสักสองสามมื้อแล้วครับจะได้มาจกอีก โอเคครับ